ครับ วันนี้มาทำข้อนี้ดูนะครับ เป็นเรื่องเซต ก็คือว่าเขาบอกว่า A เนี่ยกำหนดให้ A เท่ากับเซตของเอ่อมีสมาชิก หก เจ็ด แปด x y w นะครับ ลบด้วยเซตของ เจ็ด y z ครับทีนี้ A เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ อันนี้ เจ็ด กับ เจ็ด ลบออกไปนะครับ y ก็เช่นกัน ก็ a ก็จะเท่ากับ หก แปด x w คือในการบวกในการลบเซตเนี่ย สมมุติตัว c เนี่ย ถ้าในเซตอันแรกก่อนที่เราจะลบอันที่สอง ถ้าไม่มี c เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็จะไม่มีผลกระทบอะไร จะไม่ใช่เป็นลบ c หรืออะไรอย่างนี้ ก็จะเพราะฉะนั้น A ก็จะได้อันนี้ละครับ พอ B B เนี่ย จากโจทย์ก็คือ แปด เก้า Z union กับ แปด Y W ก็เท่ากับ แปด เก้า Z Y W นะครับ อันนี้ก็ทราบกันอยู่ละ อันสุดท้าย C เท่ากับ เจ็ด แปด เก้า Y แล้วก็ intersect กับ เก้า x y ก็คือจะต้องซ้ำกันในอันแรกกับอันที่สอง แล้วก็จะหาค่าจะหาเซตของ C ได้นะครับ C ก็จะเท่ากับ เก้า y นะครับ ทีนี้โจทย์เขาบอกว่าอะไร หาจำนวนสมาชิกของ A แล้วก็ intersect ภายในวงเล็บ A เอ่อ B intersect เอ่อภายในวงเล็บ A union C นะครับ จาก A เนี่ย A union C จาก A ที่เราได้คือ หก แปด X W นะครับ A union C ก็เท่ากับ หก แปด X W แล้วก็ C มี เก้า Y ด้วย ก็ใส่ เก้า และ Y เข้าไปนะครับ เพราะมันเป็น union ส่วน B ถ้ามา intersect กับ A U C เนี่ย เราก็จะต้องดูว่า B มันคืออะไร B จากที่เราได้ตอนแรกคือ แปด เก้า C Y W นะครับ เอ่อ แปด เก้า C Y W ก็ต้องมา intersect กับ เอ่อ A union C ก็คือ หก แปด X W เก้า Y ดูว่าอะไรซ้ำกันบ้างนะครับ ก็มี แปด เก้า นะครับ มีตัว Y มีตัว W นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ แปด เก้า Y W ทีนี้โจทย์เขาถามว่าอะไร เขาถามว่าจำนวนสมาชิกของเซตเนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่ จำนวนสมาชิกของเซตของ B intersect A union C ก็จะเท่ากับ สี่ ตอบ สี่ ครับ